กลับไปถึงผู้รักษาประตูครับอโลล่า นาทีสุดท้าย
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสักครู่นะครับทุกคนครับสักครู่ นะฮะก็เป็นเกมที่หืดจับนะครับเกือบที่จะไม่ชนะครับเกมนี้โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคมากันหรือยังครับมาครับเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะโอ้โหใครยังมาแบบเช้าขนาดนี้บ้าง ใครยอมตื่นตี 3มาดู สักครู่นะครับทุกคนครับเซตกล้องแป๊บนึง สักครู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามานะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเคมาละโอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ หลังเกมนะครับเชลซีชนะเวสต์แฮม 2-1 แบบหืดจับนะครับก็ถือว่าเกมนี้เนี่ย มีความแตกต่างมากๆนะครับกับการที่จะชนะเวสต์แฮมซึ่งเวสต์แฮมเขาก็ไม่ใช่ว่าฟอร์มดีนะครับเพียงแต่ว่าพอตเตอร์เนี่ย3นัดล่าสุดนะครับก็เก็บชัยชนะไป ได้4แต้มนะครับได้4แต้มนะครับก็ เวสต์แฮมตอนนี้นะครับอยู่อันดับ ตารางคะแนนนะอยู่อันดับที่โอ้โหก็ถือว่า ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับอยู่กลางตารางอยู่อันดับที่15นะครับส่วนเราตอนนี้ล่าสุด real time นะครับเชลซีตอนนี้มี43แต้มนะครับแข่งเข้ากับพวกอาร์เซนอลกับฟอเรสต์กับแมนซิตี้กับนิวคาสเซิลกับบอร์นมัธกับแอสตันวิลล่าหมดแล้วนะครับซึ่งทีมพวกนี้เนี่ย สะดุดหมดเลยนะครับซึ่งทำให้เชลซีตอนนี้นะครับ มี43คะแนนนะครับก็นำห่างแมนซิตี้ที่อยู่อันดับ5ที่ตามหลังเราเนี่ยอยู่2แต้มนะครับซึ่งก็ถือว่ารักษาพื้นที่ top 4ได้ ดีที่สุดนะครับนี่คือเชลซีนะครับตามหลังฟอเรสต์แค่ประมาณ4แต้มนะครับก็ถือว่า2นัดก็ตามทันนะครับเพียงแต่ว่าการไล่เลี่ยคะแนนหรือว่าการตามหลังกันเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณภาพของทีมแต่ละคนเนี่ยก็เล่นดีกันเกือบทุกทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอร์นมัธอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าล่าสุดตอนนี้ นะครับเชลซีนั้น นั่นแหละก็นำ นะครับนี่คือ เรื่องของอันดับตารางคะแนนนะครับมาดูเกมวันนี้ดีกว่านะครับก็เกมวันนี้นะครับก็ถือว่า เชลซีเนี่ยมาตามคาด นะครับเชลซีวันนี้มาตามคาดนะครับก็เชลซีของมาเลสกาวันนี้มาในระบบแผน 4-2-3-1 นะครับประตูเนี่ยโอ้โหผมเชียร์มากนะครับฟิลิปจอร์เกนเซนนะครับก็ถือว่าดีนะดูดีกว่าโรเบิร์ตซานเชสนะครับไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรเพียงแต่ว่าไอ้ลูกแรกที่เราโดนนั่นนะมันก็เป็นลูกที่ใครจะไปรับได้ไอ้มันเป็นความผิดพลาดของกองหลังเนอะปะไม่ใช่ความผิดพลาดของผู้รักษาประตู นะครับไม่ควรโดนนะครับเพียงแต่ว่าโดนได้ไม่ว่ากันสำหรับลูกที่โดน 1-0 นั้น แบ็กซ้ายนะครับวันนี้ใช้เป็นกูกูริยาแบ็กขวาลีดเจมนะครับกองหลังคู่2ตัวเนี่ยวันนี้เป็นทางด้านของรีไวโควิลคู่กับโตซินอาดาบิโอโยนะครับกองกลางนะครับตัวรับ2คนนะครับก็เป็นมอยเซสกาเซโดคู่กับเอนโซเฟร์นันเดสกลางรุกเป็นโคพาเมอร์วันนี้ปีกซ้ายก็เป็นเจดอนซานโชปีกขวาโนนี่มาดูเอเก้กองหน้าเป็นนิโคลัสแจ็กสัน วันนี้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับลงมาล้วงบอลก็จ่ายไม่ตรงจ่ายเบี้ยวจ่ายอะไรบ้างนะครับอะไรมั่วซั่วไม่รู้นะครับวันนี้แจ็คสันเล่นไม่ออกนะครับส่วนทางด้านของเวสต์แฮมนะครับวันนี้มาในระบบแผน 3-4-2-1 นะครับประตูเป็นอาริโอล่านะครับหลัง3คนเนี่ยก็เป็นแคสเวลคิวแมนนะครับคูฟาวนะครับส่วนแบ็กซ้ายเป็นเด็กเก่าของเรานะครับเอเมอร์สันแบ็กขวาเป็นวานบิสก้านะครับส่วนกองกลางนะครับก็เป็น รีวิงป่ะอ่านผิดขออภัยนะครับไอ้นี่ชื่ออะไรเนี่ย รีวิงมั้งแล้วก็ซูเชกนะครับส่วนกลางรุกก็เป็นคูดุส โซแลนะครับกองหน้าเป็นจาร์ลอตโบเวนนะครับนี่คือรายชื่อ ก็ไม่ได้แบบผิดคาดไปจากที่ฮูสกอร์นั้นคาดการนะนะครับสำหรับรายชื่อนักเตะตัวจริง นะครับพูดถึงรูปเกมเลยดีกว่า นะครับรูปเกมเนี่ยเชลซีนะครับเปิดมาครึ่งแรกนะครับก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เล่นแย่ตามคาดว่ะ นะครับรู้นะว่า15 นาทีแรกเนี่ยก็ถือว่า มันอาจจะแบบไม่ได้มีทีมไหนเหนือกว่านะครับเพียงแต่ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับต่างฝ่ายต่างไม่ได้มีโอกาสเยอะกันขนาดนั้นในการยิงประตูนะครับแต่ถามว่า เชลซีนั้นมีโอกาสในการยิงไหมก็มีนะจังหวะโต้กลับสวยๆนะครับจากแจ็คสันเนี่ย นะครับส่งให้มาดูเอเก้ตัดซ้ายยิงก็ยิงไม่ตรงยิงอะไรบ้างนะครับยิงออกนอกกรอบคือ เชลซีตอนแบบครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสหลายครั้งมากๆนะครับเพียงแต่ว่าแต่ละครั้งที่ได้โอกาสนะครับแม่งก็ยิงหลุดกรอบเกือบกันหมดนะครับใช้โอกาสเปลืองมากนะครับสถิติครึ่ง แรกอะนะครับบอกได้เลยนะครับว่ามันฟ้องได้เลยนะครับว่ายิง8ครั้ง ไม่เข้ากรอบสักครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะของโคพาเมอร์บ้างมาดูเอเก้บ้างเจดอนซานโชก็ยิงติดนะครับจังหวะที่ได้สวนกลับก็ ถามว่าสวนกลับทำได้ดีไหมเกมโต้กลับทำได้ดีเพียงแต่ว่าพอจังหวะที่สุดท้าย จะจบสกอร์ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเชลซีก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างให้กับทีม เวสต์แฮมขนาดนั้นนะครับไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับเวสต์แฮมขนาดนั้นนะครับนี่คือเชลซีตั้งแต่ต้นครึ่งแรก นะครับเกือบจะถึงปลายครึ่งแรกนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดแล้วก็กับการคาดการณ์ที่เรานั้นคาดการณ์มาตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คลิปล่าสุดนะครับคลิปที่จะรีวิวเจอกับเวสต์แฮมนะครับแน่นอนนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าเวสต์แฮมวันนี้นะครับเขา จะต้องมาในระบบแผนการเล่นในการเล่นเกมรับที่ใช้กองกลาง4คน นะครับใช้กองกลาง4คนและใช้จาร์ลอตโบเว่นเนี่ยคอยนะครับเก็บตกจังหวะที่เรานั้นพลาด นะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตั้งแต่ต้นครึ่งแรกนะครับกองหลังของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโตซินอันดาปิโอโยนะครับรีไวโควิลเนี่ยพอเวลาได้บอลไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเซตบอลก็ตามแต่จังหวะการขึ้นเกมก็ตามแต่จังหวะการจ่ายบอลขึ้นหลังก็ตามแต่คืนหลังก็ตามแต่นะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่านักเตะของเวสต์แฮมโดยเฉพาะจาร์ลอตโบเว่นเนี่ย พยายามที่จะ pressing เราพยายามที่จะฉบฉวยโอกาสไอ้จังหวะที่เราพลาดเล็กๆน้อยๆตัวอย่างเช่นนะครับต้นครึ่งแรกเนี่ยมีเห็นบ่อยมากนะครับคูดุสนะครับพยายามที่จะแย่งบอลจากรีไวโควิลจากจังหวะที่โควิลนั้น ส่งบอลขึ้นหลังช้าหรือว่าพอจับบอลจังหวะแรกไม่ดีปุ๊บก็พยายามที่จะเร่ง เพ่งเห็นและพยายามที่จะวิ่งเพื่อที่จะโฉบบอลเอาไปยิง นะครับเห็นอย่างนี้บ่อยมากนะครับต้นครึ่งแรกเนี่ยเห็นบ่อยมากๆนะโอเครู้แหละว่าเวสต์แฮมนั้น เป็นทีมที่พอเวลาเล่นเกมรับแม่งก็รับแน่นนะครับแต่พอเวลาจะกดดันเราเวลาเราตอนที่เราจะได้บอลเนี่ยกว่าเราจะขึ้นบอลแดนกลางที่แม่งรับกันแบบโอ้โห รถบัสนะครับตามที่ผมบอกไปเลย แม่งรับกันแบบรถบัสเว้ย นะครับพอจังหวะแบบนั้นเนี่ยเวสต์แฮมก็ pressing หนักอีกนะครับเรารู้อยู่แล้วนี่สไตล์ของเกรแฮม พอตเตอร์เนี่ยแม่ง pressing หนักนะครับใช้แนวรุกทั้งคูดุสทั้งโซเลทั้งโบเว่นเนี่ยใช้สักคุ้มเลย นะครับใช้สักคุ้มเลย pressing ไม่รู้จะ pressing ยังไง นะครับทำให้เชลซีบางทีบางจังหวะเนี่ยแม่งตั้งบอลช้านะครับกว่าจะแบบตั้งไข่ได้อะ คือปาไปแบบเป็นนาทีนะบางทีเนี่ยตรงที่มันแบบวิ่งไล่เราเนี่ยหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยคือแม่งเป็นนาทีเหมือนกันนะครับกับจังหวะที่เวสต์แฮมนั้น pressing นะครับนี่คือรูปเกมของเวสต์แฮมนะครับวันนี้ นะครับซึ่งสุดท้ายนะครับนาทีที่41เชลซีก็ โดนนำนะครับจาก จังหวะที่โควิลนั้นจ่ายบอลคืนหลังพลาดนะครับเนี่ยที่ผมบอกไงว่า เวสต์แฮมแม่งพยายามที่จะฉกฉวยโอกาสตั้งแต่ต้นครึ่งแรกตั้งแต่เปิดเกมมาเลยเว้ย ตำแหน่งตัวรุกเนี่ยนะครับพยายามที่จะ pressing พยายามที่จะหาจังหวะที่เราพลาดสุดท้ายแม่งเกิดจนได้ นะครับก็เชลซีพยายาม บุกอยู่หลายครั้งใช้โอกาสเปลืองนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ายิง8ครั้งเนี่ยไม่เข้ากรอบสักครั้งนะครับหลุดกรอบตลอดนะครับโคพาเมอร์ก็เหมือนกันครึ่งแรกเนี่ยเล่นไม่ออกนะครับแจ็คสันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ลงมาล้วงบอลก็จริงเพียงแต่ว่า มันลงมาล้วงบอลปุ๊บบอลแม่งก็ไม่ตรงบอลแม่งก็ส่งให้เพื่อนไม่ได้บอลแบบน้ำหนักขาดเกินบ้างอะไรบ้าง นี่คือแจ็คสัน ไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับอันนี้พูดตามตรงขออภัยแฟนคลับแจ็คสันด้วยกันนะครับถ้าผมพูดแบบไม่ตรงนะแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็ สุดท้ายนะครับโควิลนั้น จ่ายบอลขึ้นหลังพลาดนะครับมันเป็นบอลจังหวะที่ นักเตะเวสต์แฮมนั้นก็ pressing มานะครับซึ่งโควิลก็อาจจะโดนดึงแขนเล็กน้อยเพียงแต่ว่าลูกนี้มันไม่ได้เป็นการดึงแขนที่ชัดเจนว่าจะฟาวล์ นะครับแล้วเจ้าตัวนั้นก็ไปสบประมา นะครับไปสบประมาจ่ายบอลขึ้นหลังแบบไม่มีน้ำหนักนะครับสุดท้ายบอลเข้าทางโบเว่นนะครับจาร์ลอตโบเว่น ยิงไม่เหลือนะครับลูกนี้เป็นลูกที่ผมหัวร้อนมากๆนะครับเพราะว่า ต้นครึ่งแรก จนถึงท้ายครึ่งแรกเนี่ยเลวายโควิลนะบอกเลยนะว่าเอาคูดุสไม่อยู่ นะครับคูดุสเนี่ยมีความคล่องตัวมีความเร็วแล้วก็มีความขยันในการที่จะกดดันมากๆนะครับแล้วพอเวลาคูดุสได้บอลแต่ละครั้งเนี่ยตั้งแต่ต้นครึ่งแรกนะ โควิลแม่งเอาไม่อยู่โควิลแม่งเอาไม่ลงนะครับภาพรวมคือเอาง่ายๆ แทบจะแพ้ทางเลยมากกว่าสำหรับรีวายโควิลนะครับคือ speed ก็ตามไม่ทันนะครับกับตัวอะไรบางทีก็ตามไม่ทันนะโดนเล่นงานตลอดสำหรับฝั่งซ้ายของเชลซีนะครับ สุดท้ายก็โดนนำ 1-0 หัวร้อนมากนะครับจังหวะนี้หัวร้อนกับรีไวโควิลนะครับกองหลังจริงๆเนี่ย ผมมองว่าถ้าจะเอาเป็นเซตเดิมนะครับ โตซินอาดาบิโอโย นะครับโตซินอาดาบิโอโยนะครับคู่กับเทเวอร์ชาโลบาก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าชาโลบาจะถนัดเท้าขวาก็เหอะนะครับโควิลจะถนัดเท้าซ้ายก็เหอะเพียงแต่ว่า ชาโลบาแม่งถนัดเท้าขวาก็จริงแต่พอเวลามันเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายแม่งก็เล่นได้ดีไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไร โหม่งก็ไม่ได้พลาดลูกกลางอากาศก็เล่นได้ดีทำได้ดีแถมพัฒนา มามากกว่าตอนที่ทีมเรานั้น มีชาโลบาแล้วก็ปล่อยไปด้วยซ้ำนะครับหลังจากที่กลับมาจากคริสตัลพาเลซเนี่ยพัฒนามามากกว่าเดิมอีก นะครับชาโลบาจริงๆ นะครับจริงๆเอามาแทนโคบิลก็ได้เว้ยโคบิลแม่งพลาดหลายนัดแล้วอะผมเห็นนะบางจังหวะเนี่ย นะครับและส่วนมากจะเป็นการจ่ายบอลขึ้นหลังหรือว่าลูกแบบลูกไม่เป็นลูกด้วยซ้ำ นะครับบางทีเกมรับก็เหมือนกัน นะครับเจอกับนักเตะแมนซิตี้ นะครับก็โดนเผา นะครับรีไวโควิลอ่ะจริงๆจริงๆผมอยากให้ชาโลบา มามากกว่านะครับคู่กับโตซินเนี่ยแทบจะไม่ค่อยพลาดเลยนะครับโตซินเป็นคนลองบ้าง นะครับชาโลบาเป็นคนชนชาโลบาเป็นคนชนโตซินก็เป็นคนลองหรือว่าโตซินชนชาโลบาก็เป็นคนลองให้อย่างเงี้ยคือมันดูมีความเข้าขากันมากกว่า นะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงสำหรับมาริสกาจริงๆควรจะลองเปลี่ยน ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวจริงได้แล้วถึงแม้ว่าชาโลบานั้นจะถนัด เท้าขวาก็ตามซึ่งตรงนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าโควิลนั้นพลาดอยู่แล้วนะครับ และอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าลูกนี้ฟิลิปจอกเกเซนนั้นโทษเขาไม่ได้นะครับกองหลังเราพลาดเราต้องโทษทางด้านของรีไวโควิลเองนะครับลูกนี้มันรับแบบรับยากอยู่แล้วอะนะครับจาร์ลอตโบเว่นน่ะก็รู้อยู่นะครับว่าเป็นจอมฉมังยิงขนาดไหนนะครับหลุดไปแบบนี้เป็นผมผมก็เซฟไม่ได้ 1-1 กับผู้รักษาประตูอะแทบจะเหมือนกับแบบยิงจุดโทษอะนึกออกปะนะครับนี่คือ ครึ่งแรกนะครับภาพรวมก็คือเชลซีนั้นมีโอกาส เยอะนะครับ เพียงแต่ว่าทำไม่ได้เกมรุกนั้นหืดจับบอกเลยมาดูเอเก้เล่นไม่ออกโคพาเมอร์เล่นไม่ได้แจ็คสันลงมาล้วงบอลแต่ก็จ่ายบอลพลาดนะครับทำความเสียหายให้กับเกมรับฝ่ายตรงข้ามของเวสต์แฮมไม่ได้เลย นะครับปีกซ้ายซานโชวันนี้ก็ได้แค่เหลียงจี้ นะครับพอไปถึงพื้นที่จังหวะสุดท้ายแล้วก็เสียบอล นะครับนี่คือภาพรวมครึ่งแรกวันนี้ พอเปิดมาครึ่งหลังนะครับ เกมเนี่ยมันก็ดูว่าจะเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามาเรสกาก็บอกลูกทีมนะครับว่าให้พยายามเล่นเกมรุกให้ดีกว่าเดิมนะครับและก็ มีการแก้เกมด้วยนะครับมาเรสกาก็คงจะกลัวหวั่นใจนั่นแหละนะครับถ้าแม่งแพ้นัดนี้อีกเนี่ยโอ้โหมึงโดนแฉยับมึงโดนบ่นยับแน่ นะครับก็มีการเปลี่ยนเอามาร์คกิลนะครับแทนแจ็คสันโอ้โหผมเห็นด้วยนะถามว่าลูกนี้ไม่ใช่ลูกนี้ ดึกแล้วไม่ใช่ดึกดิเช้าแล้วแม่งสมองปั่นป่วนนะฮะนอนน้อย ถามว่าจังหวะที่เปลี่ยนเอามาร์คกิลแทนแจ็คสันเนี่ยผมโอเคไหม ส่วนตัวผมโอเคนะผมมองว่าเอ๊ะบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช่คริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูส่วนตัวผมมองว่าเอ็นกุนคูอ่ะจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะต้องเป็นตำแหน่ง กองกลางนะครับกองกลางตัวต่ำมากกว่า นะครับส่วนตัวผมมองว่าเอามาร์คกิลที่เป็นหน้าแบบหน้าเป้าจริงๆเนี่ย มาเปลี่ยนแทนแจ็คสันเนี่ยผมมองว่าแทนตำแหน่งนะครับไม่ติดอันนี้นะอันนี้ถ้าใครคิดแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่เปลี่ยนเอ็นคูแทนแจ็คสันผมมองว่าเอ็นคูลงมาแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทกับเกมนะ สำหรับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า นะครับเพียงแต่ว่าเอ็นคูนั้นถนัดหน้าต่ำมากกว่าไง นะครับก็เลยเป็นมาร์คกิลผมมองว่าก็โอเคซึ่งมาร์คกิลพอลงมาจริงๆแล้วเนี่ยครึ่งหลังนะก็พักบอลได้นะดีกว่าแจ็คสันอีก นะครับมีความแข็งแกร่งสร้างประโยชน์ได้มากกว่าแจ็คสันถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีแอสซิสต์ หรือว่ายิงก็ตามนะครับเพียงแต่ว่าความปั่นป่วนนะครับกองหลังฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอ้โหมีผวาเหมือนกันมาร์คกิลอ่ะคือมันเป็นคนที่แบบรูปร่างสูงใหญ่ไงนะครับ และก็มีการเปลี่ยนเอาทางด้านของเนโต้นะครับแทนซานโชนะครับหลังจากนั้นก็เล่นไปนาทีที่60นะครับกุสโต้ก็แทนลิสเจมเอ็นกุนคูก็แทน มาดูเอเก้นะครับก็เปลี่ยนกันแบบนี้นะครับซึ่งเอ็นกุนคูเนี่ยพอเล่นไปเล่นมานะครับก็เหมือนจะยืนเป็นปีกซ้ายนะครับแล้วเปโดเนโต้โยกไปยืนปีกขวาโคพาเมอร์เล่นตำแหน่ง เหมือนลิโอเนลเมสซี่อ่ะนะครับกองกลางตัวรุกก็คือแบบเล่นได้ทั่วตำแหน่งเลยจะกลางรุกฝั่งซ้ายกลางรุกฝั่งขวาไปช่วยเนโต้ก็ได้นะครับนี่คือตำแหน่งของพาเมอร์นะครับซึ่งกุตโต้ก็เหมือนจะเติมเกมรุกมากขึ้นด้วยนะครับเหมือนที่มาเรสกาน่าจะคงปรับแท็กติกน่าจะต้องแบบทำอะไรสักอย่างนั่นแหละเพราะว่าถ้าแม่งไม่ทำอะไรสักอย่างแม่งก็ไม่มีอะไร นะครับเกมก็ถามว่าเปลี่ยนลงมาแล้วก็น่าเบื่อไหมก็น่าเบื่อนะครับประมาณ10นาทีที่เปลี่ยนลงมาเนี่ยก็น่าเบื่อนะครับเกมรุกก็ไม่ได้มีความน่ากลัว ไม่ได้สร้างความแตกต่างเท่าไหร่นะครับแผนการเล่นก็มีแค่แผนเดียว ผมบ่นไงคือมันมีแค่แผนเดียวจริงๆ นะครับลูกเล่นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับใช้แต่การเข้าทำเดิมๆเปลี่ยนตัวนะเปลี่ยนก็จริงเปลี่ยนเกือบแบบหมดแผงต่างจากครึ่งแรกก็จริงนะครับยกเว้นแต่โคพาเมอร์แต่ว่าการเล่นก็เหมือนเดิม นะครับเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนนักเตะแม่งมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรฮึกเหิมมากขึ้นนะครับเหมือนมีความที่จะอยาก ได้ประตูตีเสมอมากขึ้น นะครับคือส่วนหนึ่งก็คือเกมรับของเวสต์แฮมเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเหนื่อยนะครับการจัดระเบียบเกมรับเนี่ยทั้งคิวแมน นะครับแคสเวลเนี่ยก็ดูเหมือนว่า จะไม่ได้มีความแม่นยำเท่ากับครึ่งแรกที่มีระเบียบวินัยนะครับเช่นเดียวกับแดนกลางเหมือนกันแดนกลางอย่างคูดูส โซแลซูเชก นะครับก็เวลาเล่นเกมรับที่จะรับเป็นรถบัสแต่ละทีเนี่ยก็มีการหลุดตำแหน่งมีการเสียสมาธิอยู่เหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะปัญหาเรื่องของอาการฟิตนะครับความเหนื่อยอะไรแบบนี้มันก็แตกต่างเนาะจากครึ่งแรกนะครับอันนี้คือความคิดเห็นของผมนะจากส่วนตัวที่ผมมอง สุดท้ายนะครับเชลซีก็บุกอยู่นานนะครับเชลซีตีเสมอ 1-1 นะครับเวสต์แฮมนะครับตีเสมอ 1-1 จนได้นะครับก็ ลูกนี้มันเป็นจังหวะที่เนโต้นั้นคอสบอลไปเสา2นะครับบอลเข้าทาง เอนโซนะครับเอนโซก็ยิงนะครับเพียงแต่ว่าเอนโซยิงไปปุ๊บก็ติดลูกนี้คือแบบติดเลยติดกองหลังของเวสต์แฮมเยอะมากนะครับเขาอยู่กันแบบหน้าปากประตูเยอะมาก นะครับซึ่งบอลเนี่ยโอ้โหก็ดวงดีอีกแล้วนะครับลูกนี้ กระดอนนะครับมาที่เนโต้อีกทีนะครับซึ่งลูกนี้เนโต้อยู่ทางฝั่งขวาอยู่แล้วนะครับก็คือเปิดไปเสาสองนั่นแหละบอลแม่งก็กลับมานะครับ เอนโซยิงบอลกลับมากระดอนกลับมาปุ๊บเนโต้ยิงอีกทีซ้ำไม่เหลือนะครับซ้ำไม่เหลือนะครับลูกนี้คือมีการเช็ค VR แต่ว่าผู้ตัดสินให้เฉยนะครับลูกนี้คือผมนึกว่าจะไม่ได้แล้ว นะครับใครเห็นเหมือนผมบ้างใครคิดเห็นเหมือนผมบ้างคือลูกนี้เนี่ยไอ้จังหวะที่เช็ค VR เนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ บอลเนี่ยมันเหมือนจะไปโดนผม นะครับถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะไปโดนผมทางฝั่งของมาร์คกิลนะครับไม่เหมือนจะโดนจริงๆนะเว้ย นะครับบอลคือแบบ ถ้ามันโดนปุ๊บคือมันล้ำไงนึกออกปะคือถ้ามันโดนผมเนี่ยมันล้ำแน่นอนเว้ย นะครับเพียงแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ย ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นที่คือมันโดนแล้วจริงๆเนี่ยมันอาจจะโดนแค่ปลายผมแค่โดนแบบโฉบๆข้างบนเนี่ย มันไม่ได้โดนหัว นะครับผู้ตัดสินลูกนี้ก็เลยมองว่าลูกนี้นั้นไม่ล้ำหน้า นะครับทำให้เชลซีนั้นได้ประตูตีเสมอ 1-1 ซึ่งถ้าสมมติว่าลูกนี้ไม่ได้เหนื่อยบอกเลย เกมรุกก็ยิ่งแบบไม่ได้มีความน่ากลัวอยู่แล้วอ่ะนึกออกปะนะครับ เหนื่อยถ้าไม่ได้นะ ซึ่งลูกนี้ก็เป็น จังหวะที่เราได้พอดีนะครับก็ถือว่า ดวงด้วยก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือความชัดเจนด้วยนั่นแหละมันอาจจะโดนผมไปปลายก็จริงอาจจะโดนแถวๆตรงนี้ก็จริงนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้โดนหัว ซึ่งทำให้ลูกนี้นั้นไม่ได้ล้ำหน้านะครับก็ถือว่า เป็นลูกยิงที่สุดสวยเป็นการเข้าทำที่เชลซีถามว่ามันดีเลิศเลอไหมก็ไม่ได้เลิศเลอหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นลูกที่ ทำให้เรานั้นตีไข่แตกได้รวดเร็ว นะครับตั้งแต่นาทีที่63นะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับเชลซีก็พยายามบุกนะครับเหมือนแม่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีใจอ่ะนะครับใจแม่งมานะครับอยากที่จะได้แต้มนะครับพยายามบุกมีจังหวะลำเลียงบอลจากเอ็นคูนะครับพยายามที่จะสร้างสรรค์โอกาสกับมาร์กิลนะครับทำที่ 1-2 แดนกลางหน้าปากประตูของกับเขตโทษนะครับเพียงแต่ว่า พยายามจริงไหมก็จริงนะครับแต่ว่ากองหลังของเวสต์แฮมก็สกัด นะครับสกัดบ้างนะครับบล็อกบ้างนะครับเข้าบอลบ้างอะไรบ้าง นะครับเชลซีนั้นบุกอยู่นาน นะครับ10นาทีกว่านะครับซึ่งสุดท้ายนะครับนาทีที่73นะครับเป็นประตูอีกครั้งหนึ่ง เชลซีออกนำเวสต์แฮม 2-1 นะครับจากจังหวะที่เชลซีนั้น พยายามบุกอย่างที่ผมบอกไปนะครับพาเมอร์เนี่ยจังหวะนี้คืออยู่ทาง อยู่ทางฝั่งซ้าย นะครับของเวสต์แฮมหน้าปากประตูนะครับพยายาม ลากเองเล่นเอง นะครับพยายามตัดบอลเข้าในแต่ พาเมอร์ลูกนี้เหมือนคือมันไม่ใช่เหมือนแล้วมันเป็นลูกเปิดเว้ย นะครับเป็นลูกแบบตัดบอลเข้าใน เป็นลูกเปิดไปเลยคอสไปเลยอะ่ะแต่เรามีดวงครับลูกนี้ที่ออกนำ 2-1เรามีดวงครับทุกคนนะครับเชลซีคือลูกนี้บอลฉลับนะครับเข้าประตูนะครับโอ้โหดวงล้วนๆนะครับและอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องชมโคพาเมอร์ด้วยนะที่พยายามสร้างสรรค์โอกาสนะครับซึ่งไอ้ก่อนนั้นน่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยโคพาเมอร์ดูเหมือนว่าจะเล่นดีกว่าครึ่งแรกเนี่ย นะครับอาจจะเป็นแบบมาเลสกาไปติวหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ นะครับเพียงแต่ว่าโคพาเมอร์นั้นมีความวูบวาบมากขึ้นหรืออาจจะเป็นที่เจ้าตัวนั้นมีความอิสระ นะครับในการเล่นเกมรุกมากขึ้นก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับเพียงแต่ว่าลูกนี้เนี่ยเป็นลูกที่ส่วนหนึ่งก็คือดวง นะครับส่วนหนึ่งก็คือดวงที่บอลแม่งฉลับส่วนหนึ่งก็คือโคพาเมอร์ด้วยที่พยายามสร้างสรรค์โอกาสนะครับทำให้เรานั้นออกนำขึ้นแบบรวดเร็ว นะครับ2-1ก็ หลังจากนั้นรูปเกมก็เหมือนเดิมนะครับถามว่าเวสต์แฮมก็มีโอกาสไหมก็มีนะครับจังหวะยิงติดบ้างอะไรบ้างเพียงแต่ว่า มันก็ไม่ได้ชัดเจนที่จะเป็นประตูขนาดนั้นนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ติดบล็อกกองหลังเราบ้างอะไรบ้างนะครับติดบล็อกกองหลังก็คือว่ามันไม่เข้าอ่ะ นะครับคือมันไม่เข้านะครับเชลซีก็มีพยายามสร้างสรรค์โอกาสนะมีเอ็นคูก็บุกไปนะครับจากจังหวะสวนกลับบ้าง นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างหรือว่าสร้างประตูขนาดนั้นนะครับสุดท้ายจบที่สกอร์นี้2-1นะครับเชลซีชนะเวสต์แฮมแบบหืดจับนะครับโอ้โหลูกนี้ก็ถือไม่ใช่ลูกนี้ดิเกมนี้ก็ถือว่าเกือบแพ้แล้วนะครับถ้า มาเรสกาไม่ยอมแก้เกมเหมือนครึ่งหลังนะครับที่เปลี่ยนเอาทางด้านของเอ็นกุนคูลงมามาร์กิลแทนแจ็คสันที่แจ็คสันครึ่งแรกทำอะไรไม่ได้เนี่ย นะครับหรือเพียงแต่ เอามาดูเอเก้ออกนะครับพลาดบ่อยนะครับถ้าไม่ยอมเปลี่ยนเกมณครึ่งหลัง ที่ผมบอกไปตอนนี้เนี่ย เชลซีอาจจะเหมือนครึ่งแรกก็ได้นะครับเกมรุกเนี่ยไม่ได้มีความดุดัน นะครับซานโชทำอะไรไม่ได้ เกมนี้ซานโชเล่นไม่ออกนะครับได้แต่เลี้ยงจี้ก็อย่างที่ผมบอกไป นะครับส่วนกองหน้าแจ็คสันก็บอกแล้วไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้มีโบแดงอะไรนักหนา นะครับ ปีกขวามาดูเอเก้ก็ยิงตัดก็ติดตลอดนะครับได้แค่เลี้ยงจี้เหมือนเจเดอนซานโชนะครับพาเมอร์ครึ่งแรกก็เล่นไม่ดีนะครับครึ่งแรกก็เล่นไม่ดี แม่งยิงติด ยิงออกบ้างอะไรบ้างสำหรับโคพาเมอร์นะครับหรือว่าแดนกลางนะครับแดนกลางวันนี้กองกลางตัวรับนะผมมองว่า วันนี้เนี่ยถ้าเทียบกันนะเอนโซกับไกเซโดเนี่ยไกเซโดแม่งแบกนะเว้ย ไกเซโดแม่งแบก นะครับไกเซโดแม่งแบกนะครับเอนโซแม่งแบบ จ่ายบอลตัด ก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างยิงก็ไม่ได้ดี นะครับวันนี้เอนโซสร้าง Impact อะไรให้แดนกลางของเราไม่ได้เลยนะครับจังหวะเปลี่ยนบอลนะครับจากรุกเป็นรับก็จ่ายบอลพลาดจ่ายบอลน้ำหนักเกินบ้างอะไรบ้างนะครับสำหรับเอนโซนะครับวันนี้ไกเซโดแม่งแบกผมบอกเลย สำหรับกองกลางตัวรับนะเกมรับก็ช่วยนะครับปัดกวาดหรือว่าการขึ้นเกมก็พาบอลขึ้นไปลำเลียงขึ้นไปเองเลย นะครับ นี่คือแดนกลางนะครับส่วนแบ็กซ้ายนะครับแบ็กซ้ายอย่างกูริยาวันนี้เกมรุกเติมขึ้นไปก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างเหมือนเดิม นะครับ เพียงแต่ว่าเกมรับเขาก็ไม่ได้แบบสร้างความเสียหายให้กับทีมเราไงนะครับสำหรับกูกูริยาก็ถือว่าวันนี้เอาอยู่ แต่ว่าเกมรุกทำอะไรไม่ได้นะครับวันนี้แบ็คขวารีเจมส์กัปตันทีมก็เสียดายเนาะ นะครับผมเสียดายเหมือนกันนะ สำหรับรีเจมส์นะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกับการที่เราเห็นภาพจำนะครับที่เจ้าตัวนั้นเล่นเกมรุกได้ดี ในการที่คว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเติมขึ้นไปแต่ทีอ่ะไม่มีแอสซิสต์ก็มียิงอ่ะนึกออกปะสำหรับดีเจมนะครับวันนี้ก็ เล่นแค่เกมรับอ่ะ นะครับมาเรสกาใช้เขาแค่ยืนหลังสามอ่ะ ไม่ได้ใช้เขาให้เหมือนกูกูเรย่าที่หุบไปเล่น invert แล้วรอยิงหรือว่าเติมเกมรุกอ่ะ นะครับมันเสียดายของนะ สำหรับดีเจมนะครับไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลยนะครับเล่นแต่เกมรับอย่างเดียวก้มหน้าก้มตานะครับเสียของจริงนะ ใครคิดเห็นเหมือนผมบ้าง นะครับ ส่วนกองหลังวันนี้โตซินเนี่ยเล่นดีกว่าโควิลอยู่แล้วโควิลมีจังหวะผิดพลาดนะครับวันนี้ผม มองว่าไม่โอเคนะครับนัดหน้าควรที่จะลองนะ ไม่ใช่ลองอะ ควรที่จะกลับมาเอาเทเวอร์ชาโลบา นะครับยืนคู่กับโตซินบ้าง นะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมอง ส่วนฟิลิปจอร์เกนเซน วันนี้ก็ไม่ได้มีความผิดพลาดส่วนบุคคลนึกออกปะไม่ได้เหมือนโรเบิร์ตซันเชส ลูกที่โดนยิงก็ใครจะไปรับได้ ไอ้เหี้ยโดนจี้1-1นะฮะนี่คือภาพรวมวันนี้นะครับก็ถือว่า แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีนะครับสำหรับเอนโซมาเรสกาเพียงแต่ว่ามึงดูตัวอย่างอย่างเกมวันนี้ไว้เลยนะ ถ้าครึ่งแรก เกมลุกมันทำไม่ดีเกมลุกมันจบสกอร์ไม่คมหรือว่าเกมลุกเนี่ยมันสร้างความแตกต่างไม่ได้เนี่ย มึงก็ควรที่จะเปลี่ยนเร็วๆเหมือนวันนี้ที่เปลี่ยนตั้งแต่นาทีที่50กับนาทีที่60มึงอย่าเพิ่ง ไปเปลี่ยนนาทีที่80ซึ่งไอ้นาทีที่80เนี่ยมันทำเชี่ยอะไรไม่ได้ มึงจำบทเรียนนี้ไว้และผมไม่ได้เก่งกว่าโค้ชผมบอกเลยในฐานะที่ผมดูบอลและผมเป็นแฟนบอลเนี่ย แม่งก็เห็นเหมือนกันอะหรือว่าเพื่อนๆไม่เห็น นึกออกปะแม่งก็เห็นกันหมดอะไอ้เหี้ย นะครับนี่คือเกมโดยรวมวันนี้นะครับก็ที่4นะครับที่4ตอนนี้ก็เป็นนัดที่ ดูกันนะ นัดที่ของ premierleague เหรอ น่าจะนัดที่ มันไม่มีบอกว่ะ อ๋อนี่ไงนัดที่24นะครับเพียงแต่ว่าลิเวอร์พูลนั้นเขาแข่งน้อยกว่าเรานะครับ โหลิเวอร์พูลแชมป์อยู่แล้วว่ะ นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ย แล้วไอ้ลูกที่โคพาเมอร์ยิงเข้าลูกนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่เจ้าตัวนั้นได้ประตูนะครับ เจ้าตัวนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยิงแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินหรือว่า premierleague เนี่ยให้เป็น own goal นะครับก็คือ ฝ่ายตรงข้ามทำเข้าประตูตัวเองนะลูกนี้โคพาเมอร์ไม่ได้ประตูนะบอกไว้ก่อน นะครับก็ นั่นแหละ นะครับสวัสดีครับสกายวินโอสวัสดีเพื่อนโอสวัสดีครับเพื่อนโอ้โหนอนตื่นเช้าหรือว่านอนเช้าเนี่ยเพื่อน สวัสดีครับสกายบินสวัสดีครับคุณเกียงไกรเกมตามแล้วส่งตัวลุกมาผมก็ว่าดีอยู่นะครับดีครับดีเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดีเหมือนเกมนี้ไงที่มันแม่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เปลี่ยนตัวเร็วอะ มันไม่ได้ดีเหมือนเกมนี้ไงเพราะว่าเกมหลังๆนะครับถ้ามาเลสกาแม่งไม่มีความกดดันหรือว่าไม่ได้โดนแฟนบอลกดดันอะไรก็ตามแต่ หรือว่าสื่อที่กดดันเนี่ย บอกได้เลย กว่าจะเปลี่ยนอะนาที 70-80 นั่นแหละนะครับเกมนี้มันโดนกดดันไง นะครับมันแพ้แมนซิตี้มาไง นะครับผมมองว่านั่นแหละถ้าแม่งไม่เปลี่ยนก็กูจะด่าให้ไอ้เหี้ยจบเกมผลการแข่งขันไม่ดีนะครับ สวัสดีครับโอ้โหนอนเช้าหรือว่านอนดึกกันครับเนี่ย โอเคงั้นผมจะไปนอนนะเดี๋ยวผมจะไปสรุปข่าวนะครับสำหรับเรื่องของการย้ายทีมตลาดหน้าหนาวทั้งหมดทั้งมวลนะครับเดี๋ยวลงอีกคลิปนึงนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย